มาทุกคนมา หนึ่งคลิกแห่งปาฏิหาริย์ของเรา จะทำได้ไหม ทุกคน หนึ่งคลิกแห่งปาฏิหาริย์ของเราจะทำได้ไหมนะ เราจะเราจะทำทวน บวกสิบสองนะร้อยสิบไม่รู้จะได้ไหมนะแต่ต้องลองดู หนึ่งคลิกแห่งปาฏิหาริย์ว่ะทุกคน คลิกนี้ คลิกนี้เพื่อเธอ คลิกนี้เพื่อเธอ มาหนึ่งคลิกแห่งปาฏิหาริย์ปับ ทุกคน มา สาม สองหนึ่งผมไม่ดูนะผมไม่ดู เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหต้องอย่างนี้ดิ ต้องอย่างนี้ คน โอ้ god โหสุดว่ะ ว้าหนึ่งคลิกแห่งปาฏิหาริย์ หนึ่งคลิกแห่งปาฏิหาริย์ครับทุกคน